แล้ว เป็นไงบ้างกับ moment ตอนที่มัน
หนูยังเหมือนงงอยู่เลยอะ
งงอะไรงงอะไร
ยังแบบยังงงๆอยู่ว่าฮะเรื่องราวมันผ่านไปแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ
ถามพี่พีดีกว่า
อ่ะพี่เป็นไงครับพิธีมันได้นะ
พี่พีเป็นไงบ้างครับวันนี้
เมื่อเช้าเหรอครับก็ ว่า ก็ออกมาตามความตั้งใจบอกอย่างนั้นแล้วกันครับก็ ผมคิดว่าผู้ใหญ่ของเราทั้งสองฝ่ายก็มีความสุขอะครับคือเขาก็ตั้งใจจะมาวันนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็อยากเห็นลูกเป็นฝั่งเป็นฝามีพิธีการอะไรที่ถูกต้องเนี่ยครับแล้ววันนี้มันก็เกิดขึ้น
recap พิธีช่วงเช้านิดนึงได้ไหมเป็นไงบ้าง
ครับ
ซาบซึ้งยังอยู่
ก็จริงๆเมื่อเช้าเป็นพิธีหมั้นใช่ไหมครับก็เริ่มต้นเดินแห่ขันหมากประมาณ 8:39 น.เป๊ะๆเลยนะครับ แล้วก็สวมแหวนที่ 9:39 น.
ตอนแข่งขันหนักเพลงแรกไหมครับพี่พี
แล้วหลัง มีให้เต้นให้ร้อง
เออ
ให้พูดหลายๆภาษาอะไรก็ไม่รู้
เออ
กี่ด่านนะกี่ด่าน
น้องๆของหนู
มีด่านกี่ด่าน
นะครับกี่ด่านนะไม่ทราบ
เมื่อเช้าตกลงกันไว้6ไปไปมาเป็น7ครับ
อ๋อ
เป็น 7
มีด่านพิเศษ
แต่พิเศษงอก
ด่าน
ด่านพิเศษ
มาเหรอ
ที่สี่
มาจากแล้ว
มองไปเรื่อยๆค่ะ
เออ
ด่านไหนโหด
มองไปเรื่อย
ด่านไหนโหดสุดนะ
ด่านไหนยากสุดครับพี่พี
ด่านไหนยากสุดเหรอครับ ผมว่าด่านเต้นนะเขาให้ผมเต้นด้วยเต้นเพลงเมลอน
เออ
อ๋อ
อ๋อ ยังไม่เห็นเพราะยังต้องเก็บตัวอยู่
ๆใช่หนูไม่เห็นค่ะแต่ว่าแอบดูค่ะแอบ
อยากดู
อ้าว
อยากรู้ไหม
นี่คือมิติใหม่สุดเลยนะ
เออ
เป็นเมลอนมา
เป็นเมลอนเนี่ย
เริ่มเลยพี่พี
หลังจบสัมภาษณ์เลย
เออไม่ตกไม่
พูด พูดได้ไหมคะ
รอแล้วนะ
ทำด้วยจริงเหรอ
ทำด้วยกันไงครับ
ไม่ไม่ไม่
ใครอยากเห็นเจ้าสาวเต้นเมลอนบ้างคะ
ไม่ค่ะ
เอออุ้ยคนคอมเมนต์บอกว่าอยากเห็นค่ะ
ไม่มีเลยค่ะ เป็นเร็วเกินเด็กค่ะ
เออเป็นยังไงตอนช่วงเช้ามีแบบว่าคำมั่นสัญญาหรืออะไรใดๆให้กับ
กันและกัน
ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
พี่พีค่ะ
ผมเลยโอเคได้ ก็จริงๆก็ได้รับคำอวยพรจากผู้ใหญ่อะครับส่วนใหญ่ก็คือให้ อยู่ด้วยกันเขาเรียกอะไรนะถือกระบอง
ถือไม้เท้า
ไม้เท้า
ถือกระบองอย่างเดียวเลย
ใช่ ถือกระบอง ถือกระบอง
เป็นยักษ์อยู่ที่ไหนอยู่กระบอกตอนเนี้ย
ถือกระบอง ก็
พี่พีตื่นเช้าใช่ปะ
ถือไม้เท้าก่อนพี่ถือไม้เท้าก่อน
กระบอง
ไม่ทับอ่ะ
ถือหนูก็ถือกระบอง
แรงมาก
แปลกละ
ไม่ก็คือเขาก็อวยพรเราบ่าวสาวครับว่าเหมือนกับให้อยู่ด้วยกันมีอะไรก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยอะไรอย่างเงี้ยครับมีอะไรก็ใจเย็นๆพูดกัน ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
ให้คำมั่นสัญญาเลยผู้ใหญ่ฝ่ายแค่ผม
ก็จะดูแลน้องเขาครับเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ฝากว่าฝากดูแลแก้มบุ๋มด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยต่อจากนี้แล้วก็ครับ
แก้มบุ๋ม
แก้มบุ๋มนะ
ยังไม่มีใครฝากอะไร
ดูแลพี่พีทไง
คุณพ่อคุณแม่พี่พีทฝาก
หรอ
ใช่
เขาบอกว่าให้แบบว่ามีอะไรก็ให้ตอนไหน
ตลอด ชีวิต
เขาก็มีแบบว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็ให้แบบคุยกันอะไรอย่างเงี้ยให้แบบค่อยๆใจเย็นอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะมีแค่ประมาณนั้น ที่เหลือ
พ่อคุณแม่พี่พีทว่า
ฮะ
มีหน้าต่าง
แย่แล้ว
เข้ากับเราไหม
ว่าไหมเขาบอกเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ
อ๋อใช่ก็แบบว่า เฮ้ย ครอบครัวเดียวกันค่ะ
เมื่อเช้าแก้มบุ๋มตื่นแล้วเนาะ
เดี๋ยวตื่น ไอ้เดี๋ยวหนูฝันอยู่
อะไรอ่ะ
เอาวินาทีที่สวมแหวนที่เขาสวมแหวนมันให้เราเดี๋ยว วินาทีนั้นยังจำ moment นั้นได้ไหม
ก็สถานะรู้สึกเปลี่ยนขึ้นไปอีกหนึ่งระดับรู้สึกว่าตัวเองโตขึ้น
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าแบบ เหมือนเราเริ่มก้าวอีกส่วนหนึ่งแล้วในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บอกปุ๊บโตเลย
โตเลย จะไม่มีการมาแบบ
เออ
ไม่จีนน่ะ
พี่พีทแหละ
โต
เออ
แล้วนาทีนะคะนาทีนั้นเป็นยังมือสั่นหรือเปล่า
ที่สวมแหวนเหรอครับ
เออ
ก็ดีใจนะครับก็จริงๆผมว่า ดีใจในเรื่องที่ว่าสุดท้ายเราเดินทางมาถึงเป้าหมายที่วางไว้อะคือจริงๆผมว่า เริ่มต้นที่คนรู้จักผมเนี่ยมันอาจจะเป็นการเริ่มทำคอนเทนต์ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วผมก็มีความตั้งใจว่าวันแรกที่เราทำอะ ผมก็ต้องการทำกับคนที่ผมจะอยู่ด้วยจริงๆเราก็เลยเริ่มทำแล้วสุดท้ายพอมันผ่านมาปี2ปีประมาณ2ปีกว่าๆนะ ผมว่าก็ตามที่ทุกคนเห็นแล้วผมก็สัญญากับทุกคนตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทำคอนเทนต์ว่าผู้หญิงคนนี้แหละที่ผมจะอยู่ด้วยอะไรเงี้ยจนวันนี้พิธีมันก็เกิด
ภาพมันเหมือนกับที่เราวางไว้ไหม
แล้วมั่นใจในอะไรในตัวเขาครับว่าเออเขาจะมากลายเป็นครอบครัวเดียวกัน
อุ้ยจ้ะ เขาเปล่า
ไม่มี
เมื่อเช้าก็มีน้ำตาคลอ ไม่แต่ผมอ่ะกำลังจะบอกว่าจริงๆก็ มั่นใจอะไรในตัวเขาก็ผมว่า คือหลังจากระยะเวลาที่เราอยู่ด้วยกันมาประมาณ5ปีก่อนที่จะตกลงแต่งงานกันเนี่ยครับ ก็มาเติมเต็มอะไรหลายๆอย่างในชีวิตผมที่ผมไม่ได้เคยมีมาก่อนไม่ได้เคยเจอมาก่อน ผมว่ามันเป็น part หนึ่งในชีวิตผมที่มันยังหาไม่เจอแล้วมันเพิ่งเจอ
อะไรที่เขาเติมเต็มเราที่สุด
ภาพ
ผมว่าสีสันในชีวิตนะแบบที่ทุกคน คือ ใช่
ชีวิตทุกวันนี้ยังเหงาเนาะ
หล
ก็ผมว่าปกติอย่างที่ผมเคยพูดในหลาย ๆ ที่นะว่าชีวิตผมก็ค่อนข้างจะราบเรียบครับเรียบง่ายอะไรอย่างเงี้ยมีกิจวัตรค่อนข้างจะเป็นรูทีน แต่พอมาเจอเขาเนี่ยไม่มีอะไรที่วางแผนได้เลยนะครับ
เล่าให้เขาฟังว่าเมื่อคืนเรานอนกี่โมง
เรานอนตีสองครับเรานอนตีสองก็ หนูเล่าว่าทำไมถึงนอนตีสองครับ
เพราะว่า ก็หาของรับไหว้เมื่อวาน ตอนประมาณทุ่ม แล้วก็เพิ่ง เราต้องมีของให้แบบเพื่อนเจ้าสาวหน่อยดีกว่าอะไรเงี้ยก็นั่งทำแล้วก็นั่งเขียนการ์ดให้เพื่อนเจ้าสาวถึงประมาณตีหนึ่งตีสอง
อืม
แล้วเวลาที่ผ่านมาทำอะไรคะพี่เก
รับงาน
รับงาน
แล้วงานฉ่
พูดมาเบาๆรับงาน
ขอย้อนกลับอีกทีหนึ่งแก้มผมมีความมั่นใจในตัวพี่ที่แบบ ในเมื่อเขาอยากจะสร้างครอบครัวของเราแล้วเราก็โอเค
จริงๆก็ ด้วยความที่เขาเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ ถ้าเกิดทุกคนเห็นหนูก็จะแบบ ไปเรื่อยไปเปื่อยอะแบบสติมาบ้างสติไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็คือเป็นคนที่แบบว่าคอยตกให้เราแบบอยู่กับที่อะไรเงี้ยให้แบบเฮ้ยเข้าแบบว่าให้อยู่กับที่นะ ใช่ ไม่ได้ตกขนาดนั้น
ำอ๋อ
เราบอกว่าตกแบบว่าเกลี่ยๆเราให้เราแบบว่าเข้าที่เข้าทางเนี่ยแล้วก็เขามีความเป็นผู้ใหญ่และที่สำคัญคือเขาเหมือน เขาเป็นคนไม่เจ้าชู้เลย อันนี้คือที่สำคัญอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เรามั่นใจ100%เลยว่าเขาไม่ได้แน่
มั่นใจ อันนี้มั่นใจอันนี้มั่นใจเลยว่าแบบ คือ หนูเห็นแบบว่าที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องที่แบบแม่เขาสอนมา รู้สึกว่าแบบ เขาเป็นคนที่รักครอบครัวมากเลยแล้วเกิดเขาตัดสินใจอะไรเนี่ยเขาก็ตัดสินใจแบบแน่วแน่เลย
เคยบอกเขาไหมคะว่า ภูมิใจที่เขาแบบไม่มีวอกแวก
แล้วพี่พีทภูมิใจไหมคะที่หนูก็ไม่วอกแวก
ช็อต ช็อต
ชีวิตคู่ก็จะ
พี่เลย
ผมเคยถามเขาเขาบอกว่าก็คงทำงานกันมากขึ้นบางคนอยู่ด้วยกันตลอดเวลา แต่ว่าจริงๆผมว่าเราก็มองถึงเรื่องอนาคตนะว่า เราจะมีลูกกัน เลยหรือว่า จะขอเว้นไว้ก่อนใช้ชีวิตคู่ก่อนอะไรเงี้ยก็มีเรื่องนั้นที่ผมคิดว่ามันจะเป็นเรื่องที่ต้องคุยกันต่อไปแต่ว่า เราทั้งคู่ก็รู้ว่าเราต้องสร้างครอบครัวแหละครับตอนนี้ ต้องมีครอบครัวของเราก็ต้องดูแลครอบครัวของเราได้เราก็ต้องเดินจับมือกันไป ตลอดรอดฝั่งนะครับ
คือจะมีลูกเลยใช่ไหม
ได้ค่ะ
ยังค่ะ
อ่ะ
อะไร ทำงานเนาะ
มี
คือตอนแรกอะเราคุยกันไว้ว่าเราอยากได้ปีมังกร ซึ่งปีมังกรเนี่ย
ปี
ผมว่าไม่ทันแล้วเพราะว่ามันจะสิ้นสุดถ้านับตามตำราไทยก็คือสงกรานต์ปีหน้าใช่ไหมครับแต่ถ้านับตามตำราจีนก็คือจีนปีหน้า เราก็เลยว่างูเล็กก็ได้
เพราะว่าเมื่อก่อนอีกรอบหนึ่งรอบ
เลยแล้ว
นานเลย
ผู้ใหญ่ไม่ได้เป็นตัวเล็กก็ได้
เล็กทันหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ
เอ้ ย
แล้วสองคนมีคำสัญญาต่ออะไรต่อกันให้กันบ้างไหม
ก็ จริงๆถ้าสำหรับผมนะผมบอกกับเขาอยู่แล้วตั้งแต่ต้นว่า ผมไม่รู้หรอกว่าในอนาคตเนี่ยเราคบกันเราจะยังรักกันสวีทกันมากเท่าเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมก็จะให้เกียรติเขาแล้วก็จะซื่อสัตย์กับเขาตลอดเพราะว่าเป็นสิ่งว่า มันเป็นสิ่งที่ทำได้ครับ มันไม่ใช่ความรู้สึกที่เหมือนกับความรักว่ามันจะจืดจางหรือไม่จืดจางแต่ว่าเรื่องเนี้ย ผมรู้ตัวว่าผมทำอะไรแล้วผมคิดว่าผมทำให้เขาได้แล้วผมก็สัญญา เรื่องความซื่อสัตย์และการให้เกียรติ
แค่หมดละ
หนูยังไม่เคยสัญญาอะไรเลย
ตอนนี้
สัญญาเลยค่ะ
แต่ตอนนี้ไง
หนูยังไม่ได้คิดเลยอ่ะว่าหนูจะสัญญาอะไรอ่ะพี่พี
สัญญาว่า
ถ้าอย่างนี้
ให้เวลา
ถ้าอย่างนี้อยากมีอะไรอยากบอก
จะ
เราอยากบอกเขา
พี่พี
ลองฟังค่ะ
อยากบอกแล้วก็ขอบคุณค่ะที่แบบ พยายามทำทุกอย่างให้หนูอะไรเงี้ยถึงบางทีหนูจะ ดูแบบว่าเป็นเด็กอะไรเงี้ยไม่บางทีก็ทำผิดบ้างทำถูกบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่พีก็ให้อภัยแล้วก็คอย support หนูตลอดเลยไม่ว่าจะทำไปทางที่ถูกไหมหรือว่าจะทางที่ถูกแล้วก็อาจจะแบบช่วยส่งเสริมไปในส่วน
หลายๆคนบอกว่า น้องบุ๋มเป็นผู้มีโชคดีมากเลย ส่วนตัวรู้สึกว่าตัวเองแบบรู้ไหมว่าคนอิจฉาเยอะมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ชอบมากค่ะ
มามิติใหม่ดีกว่า
เออ
เปลี่ยน
อะอย่างเรื่อง
แบบโตขึ้นหน่อยนึง
เออ อย่างเรื่องลูก
ได้ไหมพอได้เนาะ
เออ
โอเค
เรื่องลูกเมื่อกี้บอกว่าอยาก มูเล็กจะมีคนเดียวหรือ
คือจริงๆถ้า
มีบีบแอบมีมือ
พี่มึงไปเขาตอบเลยตอบเลย
แล้วแต่แบบกลาง
อ๋อไม่ก็คือจริงๆถ้าตัดสินใจจะมีอ่ะอยาก ผมว่าก็อยากมีลูกแฝดแหละ
ๆพี่ตกกลางยังไงก็ไม่ดี
เอาใหม่ครับเอาใหม่ เพราะถ้าอยากมีก็อยากจะมีปีงูเล็กผมคิดว่าเพราะว่าปีถัดไปเนี่ยเป็นปีชง เรา
เพราะว่า
ใช่ครับก็คือผมคิดว่าไม่ work ต้องเว้นไปจนถึงวอกเลย จำไม่ค่อยได้แต่ว่าตอนที่เรานับอะผมก็จะว่าต้องเว้นอีก2 ปีคือถ้าไม่เป็นงูเล็กก็ต้องเว้น2 ปีแหละ
วิทยาศาสตร์
ก็ ถ้าธรรมชาติไม่ได้นะ ถ้าธรรมชาติแล้ว
วิทยาศาสตร์มันช่วย
แต่ละคนวิทยาศาสตร์
ที่จริง
เพราะว่าเราจะได้แบบ เป็นไปตามที่เราต้องการไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม
เออ
ไม่แต่คือเราอะวางแผนคือผมอะวางแผนอย่างนี้ผมอาจจะบอกว่าจริงๆอะตอนครั้งผมว่าปีแรกที่รู้จักเขาอะ ผมวางแผนให้เขาฝากไข่เลย
อ๋อ
ใช่ครับกี่ปีมาแล้วนะ สี่ ปีมาแล้ว
พี่พีชจำไม่ได้เหรอคะว่าเราคบกันมาแค่ไหน
โอ้โห
เขาเรียกว่าส่งบทให้
จบบท
ประมาณ 4-5 ปีมาแล้ว ฝากไว้ตั้งแต่อายุประมาณ30 31ประมาณนี้
อ่า
ใช่ก็คือ plan ไว้คือผมคิดว่าเก็บไว้ดีกว่า คือถ้าไม่ได้ใช้ ก็ไม่ได้เสียอะไรครับแต่ว่าถ้าได้ใช้มันก็จะมีประโยชน์
เราควรใช้เพราะว่าอายุเราเริ่มเยอะแล้ว
อ่า
เราควรใช้
แต่แค่ผมก็มีเวลาเตรียมตัวประมาณปีหนึ่ง
ไม่น่านะ พี่พีช
ได้ปีหนึ่ง
หรอ
ใช่ครับ
งั้นหนูรับนานได้ต่อ
ต้องลดแล้ว
ต้องมาทำงานเพื่อการเตรียมพร้อมไง
ครอบครัวเขาบอก
พี่ปูคะ
เออ
สงสัยพี่ปูจะรับให้แต่ชาลีกับกามินแล้วมั้งแบบนี้
ว้าว เอามาเรื่องเราดีกว่า
มาคนแรกมาก็ไปเรื่องสินสอดนึงอะแบบว่าวิ่งเป็นเกือบจะ100 ล้าน
เป็นเรา
ก็จริงๆผมว่ามูลค่ามันก็เรื่องนึงแต่ว่าทุกชิ้นที่ให้อ่ะ ผมพยายามหาความหมายในของที่ให้อะครับอย่าง
ยกตัวอย่างเช่น
ยกตัวอย่างอย่างรถอย่างเงี้ยครับ
อ่ะ
คือเราก็ไม่ได้ซื้อรถทั่วๆไปเนาะก็ซื้อรถบ้านซึ่งเป็นรถเฉพาะมากๆแต่ว่าทำไมถึงซื้อรถบ้านเพราะว่าเขาคิดว่าเขาจะได้ใช้อะครับคือหมายความว่าบ้านเราค่อนข้างห่างกัน ไปกลับ บ้านผมไปบ้านน้องบุ๋มครับ ประมาณ110 โลไปกลับ พุทธมณฑลสาย4ไปสุขาภิบาล3ครับไปกลับ110 โลได้เนี่ยตอนที่คุยกันว่าโอเคถ้าเราต้องย้ายบ้านมานอนบ้านเราบ้างบ้านบ้าง เขาอยากได้รถบ้านผมก็เลยว่าจริงๆอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่มันก็จะมี story หรือแม้กระทั่งตัวแหวนเองครับตัวแหวนวันนี้ที่เป็นแหวนแต่ง ใช้เพชรเม็ดเดิมผมบอกอย่างนี้เพราะว่า ตอนที่เลือกตอนนั้นอ่ะมันมี story ของมันมันเป็นวันที่เราคบกัน คือด้วยน้ำหนักมันนะครับด้วยน้ำหนักด้วยกะรัตมันด้วยวันที่เราคบกันผมก็เลยคิดว่า จะใช้เม็ดเดิมจะไม่เปลี่ยนเม็ด 4.19 กะรัต ก็เป็นเม็ดเดิมที่วันที่ขอก็เป็นวันที่คบกันปีที่คบกัน ใช่ใช่
แล้วมี
อะไรนะ
อืม
มีการแลกแหวนกันไหมฮะ
มีการแลกแหวนครับ จะเล่าเรื่องแหวนไหม
อุ้ย
เฮ้ยตาโตตาโตแล้วนะคะตาโตแล้ว
ทำไม ทำไมตาโตอย่างนั้น
โอเคหนูเล่าก็ได้ หรือไม่เล่า
ไม่เล่า
ก็
แล้วไปค่ะ
ก็ถูกใจครับก็ถูกใจถ้าแหวนของน้องก็พวกนี้ครับ
เล่าหน่อยจะ
มีที่มาของ
เรามีแรงบันดาลใจอะไรหรือ
พี่พีทเนี่ยเป็นคนที่ถ้าสมมติว่าเขาไม่ชอบเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะหยิบมาใส่น้อยใช่ไหมคะ แล้วหนูว่าก็จะเป็นแบบว่าซื้อแต่แบบแหวนที่แบบว่าเป็นแบบ เขาเรียกว่าไงนะมันแบบ
แฟชั่นหน่อย
เป็นแฟชั่นหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่า คือเราอะมีแหวนกันหลายวงมากจนนาทีสุดท้ายคือเมื่อวาน
มั่วอีกแล้ว
เมื่อวาน
เรื่องราวเกิดขึ้นเพราะว่าในเมื่อเราอยู่โรงแรมใกล้ห้างสรรพสินค้า
ถ้าสุด
อ่
เราก็ต้องใช้ให้เป็น เราควรมีแหวนอีกวงหนึ่ง
อืม
า
เพื่อที่จะว่าอันเนี้ยคือแหวนวงที่แบบเราแต่งเพราะถ้าเกิดแหวนอย่างอื่นๆที่เราซื้อให้กันเนี่ยคือมีหลายวงมากแต่ว่ามันยังแบบมันไม่จึ้งสำหรับหนูหนูรู้สึกว่า
อ่า เออ
ขอเปลี่ยนอยากได้อีกวงหนึ่ง
เออ
ก็เลยตัดสินใจตอนทุ่มมะทุ่มครึ่ง
ใช่ครับ
ก่อนที่แบรนด์จะปิดตอน
ทุกอย่างเกิดขึ้นตอน
เออเออ
2 ทุ่ม
ซื้อแหวนใหม่
ก็เลยเป็นได้วงนี้มาเลย
ก็เลยซื้อแหวนใหม่ และดันมีพอดีแล้วก็เป็นใจแล้วก็เป็นรู้สึกว่าเป็น
อ่า
ก็ดีครับ
ทุกอย่างที่ต้องการ
เออ
ซึ่งเขาจะใส่ติด
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่ของขวัญรับขวัญจากทางพ่อคุณแม่พี่พีด้วย
ใช่ครับใช่ก็คือจริงๆอะครับก็คือตัวสินสอดอะผมมาเป็นคนเตรียมแต่ว่าของคุณพ่อคุณแม่เขาก็ตั้งใจเตรียมมาให้แหละครับ ก็คือผมว่าก็มีเงินสดนะของฝั่งคุณแม่แล้วก็จะมีสร้อยเพชรที่ทำให้ทางน้องเขากับทองคำเขาก็ตั้งใจทำมารับขวัญนะ
เงินสดกี่ล้าน
เงินสดน่าจะประมาณสัก40 ล้าน เป็นเช็ค35แล้วก็เงินสด5 ล้าน
โดยรวมก็จะ
อันแค่
ครับ
สินสอด
สินสอดนะครับก็จริงๆไม่อยากพูดถึงมูลค่านะครับ
อุ้ยร้องไห้แล้ว ร้องไห้แล้ว ร้องไห้ ไม่หรอก ตามซื้อ
ครับ
เรามีแฟนจะไปฮันนีมูนที่ไหนกันบ้าง
เอ่อ จริงๆยังไม่ได้คุย อยากไปไหน
เศร้าไหมคะ
เราคุย
เรามีแผนว่าเราจะทำงาน
อ้าว
เรายังไม่ได้มีแผนฮันนีมูนอะไรเลย
เออ มันฉลองไปก่อน
อาจะรอดูตรงนั้น
ใช่ค่ะก็จะมีแค่แบบว่า19เนอะที่ฉลอง
ใช่ครับก็มีฉลองสมรส19แต่ว่า ฮันนีมูนมีแน่แต่ว่าขอเวลาทำการบ้านนิดนึงคือถ้าใครเห็นนะหรือติดตามเราจะเห็นว่าแม้กระทั่งก่อนวันที่จะมั่น ยังรับงานอยู่เลยครับ ก็ผมว่าเดี๋ยวสักช่วงมิถุนาเนี่ยน่าจะรู้แล้วว่าจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถ้าใครติดตามก็จะเห็นรูปบ้างผ่านพวกโซเชียลมีเดีย
มีสถานที่ในฝันไหมคิดว่า น่าจะเป็นแค่
ของน้องเขาเหรอครับมีที่เดียวเลย
ในประเทศหรือต่างประเทศ
ที่เดียวคือ
คือเกาหลีครับ
อ่า
แบลไหม
แบวมาก
เออ
ชอบไปซื้อของ
เอา เอามาขายเอาอะไรอีกแล้ว
ชอบไปมันแบบชอบบรรยากาศ
ชอบเครื่องสำอางชอบอะไรเขามีความสุขมากๆที่ได้ไป
เออ
เกาหลีเวลาไปเกาหลีใต้ครับ ไปโซลไปอะไรเงี้ย
แต่หนูไปที่ไหนก็ได้ค่ะจริงๆหนูก็โอเคหรือว่าจะไปแค่รถบ้าน
ใช่ใช่
on tour ไปทั่วตั้งแต่เนี่ยเหนือจดใต้ก็ได้
เออ
พี่มีความหยุดงานไหมคะ
เออ
เดี๋ยวเราวางแผนกันครับ
พรุ่งนี้ก็เป็นสามีภรรยาเนาะสามีภรรยาคือวันนี้แล้วเนี่ยหรือว่าต้องเป็นหลังวันที่19
จริงๆเราได้รับสมรสพระราชทานนะครับคือถ้านับตามว่า
อ่า
ตามปกติวันที่22เมษายนคือสามีภรรยาแล้วครับ
อ่า
ชินยังชินยังกับสามี
ทะเบียนสมรสก็คือ
จะเป็น
จริงนะครับ
ชินไหม
จริงไหมครับ
ไม่ชิน ยังไม่ชินค่ะอีกสักนิดเดี๋ยวก็จะชิน
เออ
เออ
เรียนหมดแล้วใช่ไหม
ยังครับยังไม่จดเดี๋ยวรอผ่าน19ไปก่อนแล้วค่อยหาเลิกใช่ครับ
ความเรียนเราเลิก
นามสกุลต้อง
เปลี่ยน
เปลี่ยนไหมคะคุณแก้มบุ๋ม
เปลี่ยนไหมคะ
หนูยังไม่ได้คิดเรื่องทุกอย่างนี้เลยหนูพูดจริงๆ
อ้าว พี่ก็เชื่อ
เชื่อหนูปะ ที่เมื่อตอนยังวิญญาณหนูยังอยู่ที่ร่างตรงนี้อยู่หรือเปล่า ตั้งแต่ตี 4ตั้งแต่เมื่อวานคือถ้าพูดตรงๆตั้งแต่ที่เราทำเขียนการ์ดอันสุดท้ายปุ๊บแล้วหลับ
เออ
ที่เมื่อตอนนี้วิญญาณตื่นกลับมาหรือยัง ตามมาไม่ทัน
เออ
และนี่เราเรียก
ไม่ เรียกหน่อยสิ
เออ เออ
เอาดูทำตาดูทำไม
เนี่ยตอนหน้าพี่ๆเนี่ย
เรียก
เออ
ไม่ได้
เออ
พี่พีเรียก
พี่
มีแล้วก่อน
ค่ะ
เอาสิพี่
ไว้ก่อนดีกว่า
เดี๋ยวขอซ้อมก่อนแล้วกันนะครับ
พี่พูดแล้วมันโดน
โอ้
เออ อันในฐานะภรรยาเราเตรียมตัวเป็นแม่บ้านยังไงเตรียม
หนูเน้นทำงานค่ะแม่บ้านให้เป็นหน้าที่ของพี่เลี้ยงหนูพี่จุ๋มค่ะ ไม่มีการเป็นแม่บ้านอะไรทั้งนั้นอาจจะมีแค่บอกว่าพี่จุ๋มช่วยเตรียมอันนี้ให้แล้วหนูรู้ว่าบอกแค่2 ครั้งพี่จุ๋มจะจัดการทุกอย่างให้หนู
เออ
อาหารเช้าจะมีตับฝีมือเรา
อยากได้ไหม อยากได้ไหมคะ
อยากกินนะคะตอนเช้า
มีเมนูอะไรให้เลือกบ้างครับ
มีอย่างเดียวก็คือไม่กับไม่ อุ่นไมโครเวฟยังไม่เลย
ไม่แต่เราเคยคุยกันว่าถ้าเดี๋ยวพอแต่งงานแล้วย้ายอยู่ด้วยกันนะครับ เออเขาจะสั่งอาหารไหมาให้ผมตอนเช้า
ใช่ สั่งไว้ตั้งแต่กลางคืน
เขาเอง
ตื่นมาเวฟเนาะ
ถึงมาเวฟเองด้วยนะครับ เขาได้
หนูดูดีสุด
เออ
ไม่เดี๋ยวหนูจะตื่นมาใช่ไหมครับ
ๆใช่
อ่ะโอเค
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
มี
เดี๋ยว อ๋อ แต่ว่า
โอเคเดี๋ยว
แต่ว่าตอนเนี้ยเราเก็บซีน
อ่ะขอ
หวาน
ยืน